มีหมารอกินข้าวอยู่ค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขออนุญาตรีวิวหมวกเสื้อแล้วก็กางเกงและก็รองเท้าไปเลยนะคะ กับการให้อาหารน้องๆ เผื่อใครสนใจเสื้อหมวกรองเท้าแล้วก็กางเกงในคลิปนี้นะคะ เสื้อพริ้วใส่สบายค่ะ เหมาะกับหน้าร้อน หมวกก็จะเป็นหมวกลูกฟูกค่ะ ใส่ดีนิ่มสบาย กางเกงก็จะเป็นกางเกง เจ เจ นะคะ ทุกวันนี้ เจ เจ เขาออกมาน่ารักมากเลยค่ะ มีคาดตรงขาด้วย ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนค่ะ ซื้อในคลิปนี้แหละ เราปักตะกร้าไว้ให้แล้ว เอาข้าวไปให้น้องด้วยรีวิวสินค้าเข้าไปด้วย คงไม่ว่ากันนะคะ รองเท้าก็รองเท้าใส่สบายมาก ใส่สบายเหมือนเหยียบขี้เขาว่าอย่างนั้น แต่คิดว่าคงไม่ดีมั้งกับการเหยียบขี้ ตั้งแต่มาอยู่แล้วก็รู้จักโรเบิร์ตและกุ้งแห้งก็ไม่เคยเห็นขี้เขานะคะ ใส่สบายแบบไม่ต้องเหยียบขี้ก็ได้ค่ะรองเท้าคู่นี้ นุ่มมากกับการยืนขายของ เสื้อกางเกงหมวกมีหลายแบบหลายสี กดดูตรงตะกร้าซ้ายมือได้นะคะ